สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างเป็นผ้าถุงสำเร็จผ้าถุงป้ายนะคะ คือของลูกค้าค่ะ เราจะมาทำกันเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เราจะลงจากริมกระดาษนะคะ ประมาณ1นิ้วค่ะ1นิ้วเราตีตรงเลยค่ะ ตีตรงแล้วเราก็จะมาหานะคะสะโพก20เป็น10ค่ะ20แบ่งครึ่งเป็นสะโพกเล็ก10เซน ค่ะเราได้แล้วเราตีตรงเลยนะคะตีตรงเลย เราตีเลยค่ะ ตัวนี้เราจะมาหาความยาวกันก่อนนะคะความยาวตัวนี้30นิ้วค่ะ30นิ้ว ของลูกค้านะคะ30นิ้วค่ะพอดีเส้นสุดท้ายเลยนะคะคือ30นิ้วพอดีเส้นสุดเลยค่ะ ค่ะเราจะมาหาสะโพกนะคะสะโพกตัวนี้98เซนเราบวกหลวม2เซนพอนะคะ2เซนก็เท่ากับ100 100หาร4ก็เท่ากับ25ค่ะเราก็ได้หน้าหลังเท่ากันเลยนะคะ25 25ค่ะ แล้วก็วัดไปอีกชิ้นหน้าเป็น25ค่ะ ถ้าเราหาแล้วคือเราหาร2ก็จะเป็นเราได้เป็น50เรามาแบ่งครึ่งก็เป็น25นะคะ ค่ะ ค่ะเราวัดแล้วนะคะคือเราตลอดแนวเลยค่ะ50เซนแบ่งครึ่งเป็น25ค่ะ เราตีตรงเลยนะคะตัวนี้ ตีค่ะ ค่ะนี่เราได้ความยาวแล้วนะคะเราจะมาดูเอวเลยค่ะตัวนี้เอว29นิ้วครึ่งค่ะเศษ1ส่วน2หารด้วย4หารด้วย4เราได้7เท่ากับ 7.1 กระเบียดค่ะ 7.1 กระเบียดตัวนี้เราจะเอาประมาณเกล็ดประมาณ1นิ้วนะคะเราทำเกล็ดเดียวค่ะ 7.1 กระเบียด เราบวกเกล็ดไปอีก1นิ้ว1นิ้วนะคะตรงจุดนี้1นิ้วค่ะแล้วเราจะมาดูชิ้นเราจะได้ตรงเส้นนี้นะคะเราจะมาดูชิ้นหลังเลยค่ะ 7.1 กระเบียด บวกเกล็ดเท่ากันนะคะ1นิ้ว ค่ะเราจะได้ตัวนี้ตัวนี้เอวเล็กอยู่ในเกณฑ์ประมาณ3นิ้วค่ะเดี๋ยวเราจะปิดเกล็ดตรงนี้เลยนะคะตรงจุดนี้ ปิดเกล็ดตรงนี้เลยค่ะ ประมาณ1เซน1เซนค่ะ ค่ะเราจะช่วยนะคะตัวนี้จะช่วยแบบว่าไม่ให้เอวคือหักเกินไปเอวเราจะอยู่ในเกณฑ์เข้าอยู่ในเกณฑ์เกิน2เซน2เซนครึ่งอยู่ในได้ในไม่เกิน3เซนนะคะเนี่ยค่ะเราปิดเกล็ด1เกณฑ์ช่วยก่อนค่ะ ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังเลยนะคะ เราปิดเลยค่ะค่ะเราก็จะมาหาเอวกันใหม่เลยนะคะ เอวเราได้ที่เราได้กันนะ 7.1 กระเบียดนะคะ 7.1 กระเบียดเราได้เส้นนี้แล้วเราบวกเกล็ด1นิ้วก็ได้เป็นเส้นนี้นะคะค่ะเรามาหาเอวกันใหม่ 7.1 กระเบียด บวกเกล็ด1นิ้วได้เส้นนี้เรามาบวกกันค่ะ2แถบเราได้4เซนนะคะเราได้ค่ะเราก็แบ่ง4เซนแล้วก็แบ่งช่วงละ2เซนค่ะ2เซนตรงจุดนี้ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะเราตีโค้งมาเลยค่ะ ตีโค้งมาที่ตรงเส้นสะโพกเนี่ยค่ะตีมาเลย ตีมาเลยค่ะตัวนี้เส้นสะโพกแล้วเราจะวัดช่วงจุดนี้นะคะเราจะเข้าไปนี่สอบอยู่ในเกณฑ์ 2.5 ค่ะ ปลายสอบ2เซนครึ่งทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังเลยค่ะ 2.5 ค่ะถ้าคนตรงนี้ไม่มีเนื้อตรงจนตรงสะโพกตรงนี้นะคะเราวาดมาได้เลยค่ะเราตีตรงมาที่ 2.5 นี้ได้เลยค่ะ เราไม่ต้องเผื่อนะคะ นี่ค่ะเราตีเลยค่ะ เราได้แล้วค่ะนี่คือชิ้นหน้า ค่ะตัวนี้เราจะมาหาเอวนะคะเอวตัวนี้ เราจะมาแบ่งครึ่งกันเลยค่ะ อยู่ในเกณฑ์8นิ้วนะคะเราแบ่งครึ่ง ก็เป็น4นิ้วค่ะเกรดตัวนี้คือเราจะได้ตรงนี้เลยนะคะเกรดตัวนี้4นิ้ว เกรดยาว12เซนครึ่ง เกรดละครึ่งนิ้วค่ะ ครึ่งนิ้ว เราตีมาที่12เซนครึ่งนี่เลยค่ะตีมานี่ค่ะ 12.5 ค่ะเราก็มาดูชิ้นหลังกันต่อนะคะชิ้นหลัง นี่เราก็แบ่งครึ่งเหมือนกันค่ะ22ก็ได้11นะคะ11เราตีค่ะตีตรงลงมาเกล็ดยาวอยู่ในเกณฑ์12เซนครึ่งค่ะ เกล็ดใหญ่ครึ่งนิ้ว ตีตรงมานี่ค่ะ ตีตรงมาเลย ค่ะตัวนี้ เราก็จะมาวาดช่วงเอวก่อนนะคะ ปิดเกล็ดค่ะ ปิดเกล็ด ลงชิ้นหลังเราลง1 เซน ข้างเราลงครึ่งเซน เราจะวาดนะคะวาดตัวนี้จะทำให้เอวไม่สูงเกินไปค่ะที่เราทำแบบนี้นี่ค่ะคือของชิ้นหลัง ค่ะชิ้นหลังเราได้แล้วเราขอตัดก่อนนะคะตัดชิ้นหลังออกก่อนเลยค่ะ ค่ะชิ้นหลังได้แล้วเราตัดก่อนออกก่อนเอาไว้ก่อนค่ะชิ้นหลังค่ะชิ้นหน้าเราจะมาดูวิธีการทำชิ้นหน้าก่อนเลยนะคะ แล้วก็ชิ้นหน้าเราก็จะมาปิดเกล็ดค่ะ ปิดเกล็ดช่วงนี้ เราจะลงข้างเหมือนกันค่ะข้างครึ่งเซน ชิ้นหน้าลง1 เซนเหมือนกัน เราจะวาดเลยค่ะวาด เอวต่ำลงหน่อยค่ะเพราะว่าจะทำให้เอวไม่สูงเกินไป เนี่ยค่ะวาดเลย ค่ะพอเราได้แล้วนะคะตัวนี้ เราจะ ทบกระดาษค่ะตรงกลางเราจะกลิ้งมาอีกแถบค่ะชิ้นหน้า เราจะทำวิธีเต็มเลยนะคะเราจะไม่ย่อนะคะคือเราจะทำสร้างชิ้นหน้าเต็มเลยค่ะการแยกการอะไรด้วยเลยค่ะ เราทบชิ้นหน้าเลยนะคะ ค่ะนี่เราทบชิ้นหน้า เรารีดให้เรียบเลยค่ะรีดให้เรียบ แล้วเราก็จะกลิ้งค่ะกลิ้งชิ้นหน้าออกมาค่ะ เราหา กลิ้งเลยนะคะวิธีกลิ้งค่ะตัวนี้ เรากลิ้งชิ้นหน้าออกมาเลยค่ะ อีกแถบหนึ่ง ที่เราทบไว้นะคะ นี่ช่วงเอว ช่วงสะโพก ชายที่ตีเข้าค่ะ แล้วก็มาดูนะคะสะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ค่ะ แล้วเราก็มาดูเกล็ดค่ะเกล็ดที่เราวาด ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราขอตัดกระดาษออกหน่อยนึงค่ะ เรารีดให้เรียบก่อนนะคะ กระดาษที่เราได้ คือชิ้นหน้าที่เรากลิ้งออกมาอีกแถบค่ะเราวาดเลยค่ะ นี่คือเส้นสะโพกที่เราตีออกมา นี่คือเส้นเอว ขอติดสกอตเทปเลยนะคะ บางไปนิดนึง ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราวาดเลยค่ะ ค่ะเราวาดเลยค่ะ แล้วเราวาดเกล็ดด้วยค่ะ เกล็ดที่เรากลิ้งออกมา เกล็ดตัวนี้ ผ้าถุงตัวนี้คือการป้ายขวาทับซ้ายนะคะ ป้าย ขวาทับซ้ายค่ะ ก็คือขวาทับซ้ายก็คือแถบทางนี้อยู่แถบซ้ายมือเรานะคะ นี่คือแถบขวา เราจะวัดเลยค่ะ ตรงจุดนี้ การป้ายค่ะ เราจะวัดตรงให้ตรงเกล็ดค่ะ เกล็ดตัวนี้ 11 ครึ่ง เราก็วัดให้ตรงกันเลยค่ะ 11 ครึ่งลงมา เราจะมาป้ายแถบนี้เลยค่ะ เราตีตรงเลยค่ะ การป้าย เราได้แล้วนะคะ การวัดที่เราจะ ขอติดสกอตเทปหน่อยค่ะ การวัดที่เราจะเป็นเส้นป้ายนะคะ คือการป้ายที่เราจะป้ายทบตรงจุดนี้ค่ะ ทบผ้าข้างในเราวัดตรงจุดนี้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เส้นเกล็ดนี้เสร็จเกล็ดแรก เราวัดมาถึงเกล็ดที่เราป้ายเนี่ยค่ะ ได้ 23 เซน 23 บวกไปอีกเท่าหนึ่ง 23 ก็เป็น 46 เราแยกทั้งหมด 46 เซนนะคะ ช่วงข้างในช่วงเกยนะคะ ช่วงเกย การตัดนะคะ เราจะตัดเลยค่ะ ตัดให้ดูเลย ตัดตรงป้ายนี้นะคะ ตรงป้ายนี้แถบขวาทับซ้ายค่ะ ตรงนี้ เราตัดตรงกลางเลยนะคะ ตัดเลยค่ะ นี่เราได้แล้วนะคะ คือเราจะหากระดานมาชิ้นหนึ่งก่อนค่ะ เราจะมาแปะเลยนะคะ แปะให้ดูเลย ชิ้นแรกเราแปะก่อน เราจะทำเต็มให้ดูเลยนะคะ จะไม่ย่อเป็นว่าใช้ชิ้นเดียว แปะกระดาษก่อนค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราจะวัดเลยค่ะที่เราจะตรงจุดนี้นะคะที่เราจะแยกค่ะ ที่เราจะแปะ46เซนค่ะที่เราได้วัดจากจุดเมื่อกี้เนี่ยค่ะ46เซนเราได้เส้นนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ46ค่ะพอเราได้เราพับตรงจุดนี้นะคะ พับตรงจุดนี้ ที่เราแปะ เราเอาไปทบตรงจุดนี้เลยค่ะที่46เซน ค่ะแล้วเราก็รีดค่ะรีดให้ตรง รีดเลยค่ะแล้วเราก็เอาจุดแถบซ้ายแถบขวาค่ะแถบขวามาแปะ แปะตรงจุดนี้เลยนะคะ แปะตรงที่เส้นที่เราทับ46เซนนะคะ ถ้าเราทบเยอะก็จะไม่ค่อยจะคือเขาเรียกว่าจะไม่ค่อยแลบข้างในจะไม่แลบเลยการทำแบบนี้จะไม่มีที่จะบางคนบอกว่าขอติดข้างหลังได้ คือทำแล้วจะแลบข้างล่างอะค่ะการเดินเราจะแบบเป็นผ้าถุงเฉียงลงอะค่ะ ค่ะเราติดก่อนนะคะ ค่ะนี่เรารีดให้เรียบ พอเราได้แล้วนะคะเรากลิ้งเลยค่ะกลิ้งตรงจุดนี้ เส้นสะโพกค่ะ เราจะได้รู้เกณฑ์ค่ะ นี่ค่ะช่วงสะโพก และนี่คือจุดเอวที่เรากลิ้งออกมา ค่ะพอได้แล้วเราก็วาด กลิ้งเกล็ดออกมาด้วยนะคะ ค่ะ เราได้แล้วเราคลี่เลยค่ะ คลี่ออกมา จุดนี้คือจุดกึ่งกลางค่ะกึ่งกลาง ตีตรงเลยค่ะ จุดนี้คือเส้นสะโพกที่เรากลิ้งออกมา นี่เส้นสะโพกเล็ก ค่ะคือเกล็ดที่เรากลิ้งออกมาตรงเมื่อกี้นี้นะคะ ตรงจุดนี้ค่ะเกล็ด ค่ะ แล้วเราก็จะมาวาดช่วงจุดที่เรากลิ้งออกมาใหม่ค่ะ ข้างใน ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราจะลงจากจุดนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ การลงประมาณ 22 เซนพอค่ะ การเย็บติดนะคะ ตรงจุดแบบนี้เย็บติด นี่ก็เหมือนกันค่ะ 22 เซนพอ จะไม่ลงจากจุดสะโพกใหญ่มากเกินไป แล้วตรงจุดนี้นะคะ ตรงจุดกลาง การทำจะมีหลายวิธีนะคะ ตัวนี้แต่ตัวนี้เราจะทำแบบนี้ เราจะทำตรงนี้นะคะ ปิดตรงนี้2 เซน เราจะตีตรงจุดนี้เลยนะคะ นี่คือจุดกลางที่เราได้ ตรงนี้ห่างประมาณ4 เซน ตรงนี้4 เซนค่ะ แล้วเราตีเกล็ด1 เซนตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เกล็ด1 เซนตรงนี้ค่ะ พอเราได้เราจะเย็บเกล็ดตรงนี้ตรงกลางนะคะ จะทำให้ผ้าถุงช่วงข้างล่างเนี่ยค่ะ ช่วงข้างล่างเนี่ยจะไม่แลบนะคะ ช่วงข้างล่างจะไม่แลบ แล้วข้างในนี้ค่ะ เราจะตีโค้งขึ้นอีกประมาณ1 เซนนะคะ1 เซนค่ะ พอเราได้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ เราก็จะเป็นแบบนี้ป้ายทบแบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บเกล็ดค่ะ นี่คือผ้าถุงป้ายนะคะ ผ้าถุงป้าย ขวาทับซ้ายค่ะ ค่ะ เราจะตัดให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้ตัดตรงจุดข้างนี่ค่ะ ตัวนี้ ตัดตามเอวเลยค่ะ เกรดเอวที่ได้ นี่สะโพกข้าง และตรงนี้คือชายล่างนะคะ ที่เราตีศอกประมาณ2 เซน 2 เซนครึ่งค่ะ ที่เราตีศอก นี่ค่ะ คือชิ้นหน้าผ้าถุงป้าย มันจะเปิดแบบนี้นะคะ เปิดป้ายมาแถบทางนี้ค่ะ นี่คือชิ้นหน้า เราจะมาดูชิ้นหลัง ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ เราปิดเกล็ดแล้วเราตัดตามเอวนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นทบหลังนะคะ ทบหลัง ใส่ซิปข้างค่ะ ซิปข้าง นี่คือชิ้นหลังนะคะสำเร็จแล้ว นี่คือชิ้นหลัง ตัวนี้จะเป็นผ้าไหมเราจะอัดกาวด้วยค่ะ อัดผ้ากาวด้วย ส่วนมากผ้าถุงจะต้องอัดผ้ากาวตลอด นี่ค่ะ นี่คือชิ้นหน้าของผ้าถุงป้าย นี่คือป้ายข้างในที่เราเย็บเกล็ดตรงนี้นะคะ ค่ะ นี่จะทบไปแถบนี้ คือขวาทับซ้ายนะคะ ตัวนี้ขวาทับซ้าย ค่ะ ติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะ